ไอ้ที่มันเป็นมันสักพักแล้วไงก่อนผม
เออกูก็เห็นมึงคิดดูนะเว้ยกูกูกูเดินตรงไม่มี แม่ไปนั่งอยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้กองโป กองโปเนี่ยโอโม่อะ เออไม่ต้องนั่งกองโปกูเว้ยกูก็มองเว้ยไอ้เหี้ยนี่เขาก็มีโลอยู่เขาก็ไม่ลากโลหรอกกูพี่ เมียก็นั่งอยู่คือกูไอ้เหมือนคนหนึ่งอะขายบีทูบีอ่ะ กูก็มองเว้ย
เนี่ยไอ้ฟิวแม่งฉกอย่างเงี้ยเฮียมันเจ็บใจนะเว้ยแล้วแม่งมันชอบมาฉกข้างหลังอะไอ้ฟิวอะ
ว่าทำไมมัน มันไม่หลบเลย แล้วเพื่อโตวิ่ง ของอย่างเร็ว
มันวิ่งไวอะ
เออมันวิ่งไวพี่
เออ ลุกจนจน
มุมมุมมุม
เชี่ยนี่ต้องจับแม่งดูดเนื้อ
<laughs> มันไม่ดูดบุหรี่
ไม่ไม่บอก
ให้แม่งเข้าวงการไงเก่งพี่
ยังสอนสอนงานตอนเนี้ย
ไม่กูกูกูถามจริงนะมึงเป็น บี ทู บี มึงไม่ไปตั้งแต่แรก มาอยู่หาร้านคนเขาด่าที่อะไรสัก จริงป่ะมึงออกไปนะพวกกูชิวเลย
เฮ้ยเรียบร้อยดิเว้ย
แต่บางคนก็มึนอย่างเหี้ยที่ออกอ่ะมึนสัส
ไม่พี่น้องเคยบอกผมใช่ไหมว่ามุกไงเข้าไปถาม ว่าทำไมออก บอกว่าอะไร แล้วตอนแรกบอกเย็นลาน
ไม่
เรียบร้อย
และและและตรงมัน
โอ้
มันได้นะ ตรงนี้เหมือนไอ้ไอ้อ้นเลยสัตว์
มาดาม
เรื่องเงิน
ไอ้เมื่อคืนผมเอาเบียร์พี่ท็อปมาผมใส่ไว้ในนี้กระป๋องหนึ่งหยิบเลยหยิบกินเลย
แล้วมึงเข้าใจว่า กูอ่ะ
หยิบ
กูกูกูไม่ว่ามันโง่เว้ยมันฉลาดมันความตัว
ไม่หยิบหยิบให้มาดามก่อนนะถือว่าให้กลับละ
แต่มันไม่ทำ มันว่ามันรู้
ไม่ให้เอาเหรอไม่เอากับพี่ท็อปเหรอ
กูก็เลยทิ้งแม่งเลย
เฮ้ย
ป้า
วาย
กูเดินลำป้ายกูอ่ะไอ้เหี้ยทำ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 จนที่เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะ เออกูว่าแบบ กูว่ากลับไปดูนั่นจริงวะ ไม่เลยเลย ไม่มีเลยอ่ะเออไปเอาพวกซากุระมา
ยิงดิ โอ้โห
ที่เดิมอ่ะจนกูแบบเนี่ยถ้ากูปล่อยแม่ง
กำกำ
แล้วของมันดันเข้ามาอยู่
กำลังเอาสมองมาจากเท้าแล้วมาใส่หัวใช่ไหมนะงานขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าเอออันไหนเติมได้อันไหนเติมได้เก็บ
ไม่แล้วแล้วพี่รู้ไหมว่าตอนที่ สี่โมงนะพี่พี่กลับเลยไหม มันยังมาเดินถึงห้าโมงพี่ย้อนกลับ มาเดินเล่นเออมันเดินเล่นกันนะเออ
กูกูกูบอกว่าเวลาพักถ้าพักอะไปพักเลยถึงเวลาเที่ยงไปพักเลยกูพูดอย่างนี้ แล้วก็มาไล่ของเนี่ยก็เดินตามมา กูว่ากูก็เลยสอนให้มันไปดูของเก็บของไหนแล้ว ทิ้งขยะยังไงเก็บของยังไง
<laughs> เฮ้ยงุนเงียเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย
อะไรยังไง
ใครตัวใหญ่ได้เปรียบเอาเลย
ไม่สอนเลยแต่แค่กูวิ่งกับมันแค่นั้นเอง
<laughs>
ไม่ต้องบอกไอ้เหี้ยเวลามึงบอกให้เด็กใหม่ ทำงานอ่ะมันก็ให้มันเดินเก็ กูว่าไม่ชอบใช่ปะไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้มาเดินหน้ากูอ่ะมึงเข้าใจไหม
เออแต่
มึงคิดนานเกิน
โอ้
แล้วแล้ว มันมัน
โอ้โห
ที่มันออก
บัวก็ถามมั่ง
เฮ้ย
คนกวงที่จะทำ เขาคิดเขาคิดว่ากูอะไปโวยวายถึงไหน เหี้ย กูเลยพูดเขาพี่ผมไปทำอย่างอย่างนั้นทำไมผมสอนมันไม่ได้สอน
เฮ้ยจะรอดดาก
แสดงว่ามันทักบอกพี่บัวไหม
ไม่ทักหาไม่มันไม่มา มันทักบอกพี่น้ำไม่ทักบอกบัวแต่
อ๋อบอกพี่น้ำพี่น้ำบอกพี่บัว
เออพี่น้ำบอกพี่บัวแล้วพี่บัวคิดว่ากูเป็นคนคิดแบบนี้เวลาพูดที่อะไรแบบพูดไม่ค่อยคิดอ่ะ
เรียบร้อยดิ
อ่าไอ้เหี้ยเขาคงคิดว่ากูไปด่าน้องผมเข้าใจว่า กูไม่ด่ากูก็สอนมันนี่แต่กูแค่กูไม่ได้อยู่กับมัน
ยิงดิเว้ยมึงจะคิดอะไรนานนักหนา
กูแบบแม่จี้แม่อะไรมัน เดินมาแล้วอยู่
ที่นั้น น้องเจ็ดวันนี่ อะไรของมันวะเนี่ย ยี่ประมาณสองวัน
เอาดิพี่โบ้มึงไปสะบัดขาทำไม ไล่เลยดิ
แล้วก็หายไปเลย มันไปตามอีกคนนึง เออช่วงช่วงที่ยังไม่มา เนี่ยกล้ามกันเนี่ย
โอ้โห มีสกอร์ด้วยเว้ย
มาที่
เฮ้ยมีสกอร์ได้ด้วยเว้ย
กูว่าแม่กู โอเคมากนะ ว่า
เอาถอดรองเท้าทำไมพอแล้วเหรอ
ยังเตะอยู่ครับ
อ่า เฮ้ยไล่หน่อยเว้ย
กูสอนไม่เป็นอยู่แล้วมึง
แต่น้าแมนจะตายแล้วเว้ยน้าแมนจะตายแล้วเว้ย
ขึ้นลง บรรยายให้แบบภาพแบบเฮ้ย มึงก็รู้อยู่แต่ก่อนกูอยู่บ่ายกับมึง
ยิงเลย
มาห้าห้า
<laughs>
ที่ที่ที่คนมันอยู่ข้างล่างเพราะว่าตอนแรกมันอยู่กับกูแล้วมันเกิดอยู่บ้านใกล้กูมันเลยนี่
จิ้มดิจิ้มดิ
มันเลยคุยกันง่ายมันเลยอะไรง่าย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
คิดดูนะเว้ย
อันนี้ต้องมีสกอร์เว้ย
เข้ามาช่วยหลายคน
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าเว้ยโบ้
ใช่ใช่
เฮ้ย
เพิ่มอย่างเงี้ย แต่แต่มันไม่มีพวกมันไง คือมีแต่แบบคนทำงานไม่พูดไม่จาก็หน้าอย่างเดียวที่แบบ
เฮ้ย
แต่
เอาหน่อยด้วย เอาควยสะบัดก็ได้เมื่อกี้ไม่ต้องใช้เข่า
อยู่บ่ายคนเดียวไอ้สัส โอ้ยมุกก็จะขอขึ้นเช้าเหมือนกันเป็นไปได้
ไม่รู้ว่ามันระหว่างทาง
แต่มุกก็ไม่อยู่กับหมวยเรามึงเชื่อกูเถอะ อยู่ด้วยกันไม่ได้
เอาละเว้ย
ไปไปไป เฮ้ยเราต้องเจอม่วงอีกแล้ว
ฮะ นี่เดี๋ยวให้น้องพักกัน แล้วก็ลงด้วยกันสลับสลับกันลง ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ฟุกจิ้มไอ้ฟุกฟุกจิ้มไป โอ้โห
ไม่ต้องเจอม่วงแล้วทีนี้เสมอ
เจอเหลืองเหรอ เจอเหลืองเหรอ ไปพอแล้วหมดเวลาเด็กพักก่อน
ตามตามพี่ตามออกมาไหน
ใช่นะ เขียวเขียวเขียวพี่โบถ่ายให้หน่อยได้จ้างสองบาท
โอ้เดี๋ยวก่อน ให้คนอื่นจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อ เขียวเขียว เหลืองเหลือง
ลงไปเลยลงไปเลย
ครับ ครบไหมครับ
ข้างเราก็ขาดอยู่ นับดูข้างเราก่อนดิ
กี่คนน่ะ
เหลือกี่ตัว
อ่า
แล้วนั่งพักให้ไง
ครับพี่
เอาให้
ทบฝั่งหน่อยกูไม่ไหวกูถือไม่ไหวแล้วตอนนี้
อีบุ๋ม
เอาน้อง
โอ้ย ทีมเขียวถ่ายด้วยเหรอ
มันมีตังค์ก็ทำกินตังค์ ก็ฝากไข่ปะ
ยังยัง
โยนเหรียญอะไรอ่ะ กรรมการกันเหรียญไหม
เอาโยนมือถือได้ไหม
มีกรรมการกลาง
คืออะไรวะ
เหรียญเหรียญไหม
ไม่แล้วเขาโยนทำไมแป๊บนึงดิได้รู้อยู่หาเหรียญนะ เดี๋ยวอยู่หาก่อนอยู่ดีมาถามเอาเหรียญ
ใครเอาอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หัว หัว
ขยับเลย
กัปตันไงกัปตันไม่ลงกัปตันอ่ะ
ไอ้น้องโอ๊กมึงอ่ะน้องอะไรน่ะ เออ
ประตูไหม เฮ้ยให้กัปตันมาเล่นดิสีชมพูดิ
ไม่ใช่ตันเอ้เพื่อนในตันยังไม่ได้เล่นเลย
เปลี่ยนกางเกงเลยพี่เพ
อ้าว
พี่เควัน
บอลไม่มี
บอลก็ไม่มา
บอลอยู่กับประตูทีมพี่อ่ะ
พี่เควันนั้นหนูเมา
มั่วหายเลย
วันรุ่งขึ้นวันที่สองวัน